สวัสดีพาแลงค่ะ มื้อนี้นะคะ เราก็จะมีเมนูซุปหน่อไม้ค่ะพี่น้อง คุณพ่อเพิ่นจ่มว่าอยากกินซุปหน่อไม้ค่ะ นี่นานๆ ทีเราจะทำเมนูนี้กันนะจ๊ะ อันนี้เป็นหน่อไม้ถุงค่ะพี่น้อง นี่เราทำเก็บไว้นะคะ ทานได้เป็นปีค่ะ เราก็จะทำการเคี่ยนหน่อไม้เป็นเส้นๆ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะเอามาต้มกับใบยะนางค่ะ น้ำใบยะนางนะคะนี่เด้อ แล้วเราก็หยอดน้ำปลาร้าลงไปจักหน่อย ใส่ตะไคร้ลงไปให้มันหอมๆ ค่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่เราจะใส่ตะไคร้หรือว่าหัวสิงไคบ้านเฮานี่แหละค่ะ นี่หยอดน้ำปลาร้าลงไปแหน่จักหน่อยค่ะ วิธีซุปก็บ่ยากค่ะ ใส่พริกผง ข้าวคั่ว ผงนัว แล้วก็น้ำปลาปรุงรส แล้วก็ใส่หอมรวมประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เฮาเฮ็ดกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะไปต้อยหมากลิ้นฟ้าค่ะ นี่ลิ้นฟ้าหรือว่าเพกานะคะ อยู่หลังบ้านเฮา ออกลูกดกค่ะพี่น้อง นี่กินนำก็บ่ทันค่ะ นี่คุณพ่อก็จะทำการสอยค่ะ ได้มาหนึ่งลูกนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการเผาค่ะพี่น้อง เราจะเผาใส่เตาถ่านแบบนี้เลยค่ะ นี่ถ่านกำลังกากานะคะ ผลมันยาวเราก็หักครึ่งท่อนไปเลยนะจ๊ะ เราก็จะเผาใส่เตาถ่านแบบนี้ค่ะทุกคน นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เผาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาไปล้างน้ำค่ะ นี่มันจะเป็นเปลือกมันก็จะดำๆ แบบนี้ค่ะ เวลาเราเผานะคะ เราก็จะลอกเปลือกออกค่ะทุกคน นี่เราก็จะขูดขูดขูดปลูกออก <laughs> เปลือกนะคะ นี่เปิดก๊อกน้ำใส่แบบนี้นะคะ มันก็จะเปื่อยๆ ออกแบบนี้นะคะ เราก็จะเอาเปลือกดำๆ มันออกให้หมดนะคะ เอาไปหั่นๆ ซอยๆ ค่ะ กินกับป่นกับแจ่วแซ่บค่ะพี่น้อง พอไปเบิ่งข้างบ้านนะคะ ก็จะมีใบผักอีเลิศค่ะ หรือว่าชะพลูนะคะ กำลังงามเลยค่ะ เพิ่นถืกฝนกำลังป่งยอดงามเลยค่ะ เราก็จะมากินกับซุปหน่อไม้แซ่บๆ ค่ะพี่น้อง ทำซุปหน่อไม้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผักก็เต็มพาข้าวเลยค่ะ นี่ก็จะมีปลาอีฮื้อค่ะ จะไปทอดจักหน่อย